กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก็วันนี้มากิน หมักแงวนะ ดูหน้าตาเป็นไงฮะ นี่ฮะ
ต้องมีตัวตนเป็นของตัวเอง
นี่ฮะ
บ่ไปบอกคือผู้อื่นอันแงะแงะ
ก็เสียงอาจจะเล็กนิดนึง เนี่ยดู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 
โอ้ภาษาอีสานด้วย
ก็มี เอฟ ซี อยากให้พูดภาษาอีสานนะครับ จัดให้ครับ มาพี่น้องมามาดิ
กูนะมัน กูนะมัน เอฟ ที เว้ย มัน เอฟ ซี
มามาดิ
เอฟ ที
มามาดิพี่น้อง
ฟาเตอร์
พี่น้องเบิ้งเต็มซ่อน เห็นปะ
สแตกเถิน
เลือดเอาพี่น้อง
ตัดฉากต่อมา แอดมินกับเขาโรงพยาบาล <laughs> รถหนึ่งหกหกเก่ามารับ <laughs>
มีเสียงรบกวนนิดนึงนะ เอา
ใครรู้ว่าไม่เสียงหมาอ่อน <laughs> บอก
อะ
บอกงัว อ๋อ จะแซ่บหรือวะ เจ้าเป็นแบกคือบ่ หัวหน้า
ไม่ใช่แบกคือก็บอกว่าเป็นบัวไล
แบกยังไง เจ้าเป็นบัวไล่บ่ เพราะว่าเจ้าเป็นบัวไล่แบบว่า
เนาะทำยังไงอีกจังไหมจะสิเบิร์ดเอาละ
เนี่ย จัดหนักไป บัวไล่เลย
พี่น้องครับพี่น้อง
มันบัวไล่ดอกลักษณะเหมือนสั้นไล่ หรือว่ากับบันไล่ <laughs> สองอย่าง
โอ้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิตัด เดี๋ยวสิตัดใส่เพลงอีกเทือหนึ่งนะ
ผู้ใดเป็นพี่น้องเจ้าดิ เขานับญาติเจ้าอยู่บ่ เอากินกิน
น้ำลายแตกเหรอ
คำนึง แล้วก็ตัดตัดคลิปไป ตัดคลิปเลยครับรับรองคลิปนี้ดังเซโรนา เอาบางเงี้ยวท่าตาสุดยอด
อันนี้ไม่ต้องยำฮะเรื่อยๆ เบิ่งเบิ่งสดน้ำ
เย้ย เอาอีกวะ
พอแล้ว
เสียบฟัน
ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ สำหรับนี้ก็ จบคลิป